บั้งไฟกือบั้งนี้ได้ขึ้นสู่ฐานจุดจากนครนาราบ้านผือฮีได้นำมาจูดขอฝนในวันนี้ ขอให้ขึ้นที่ลี่ลำตัวดีนี่คือสารส่งข่าวเมืองคนอุกอังเอาเพราะฝนนั้นขาดหาย ในมื้อนี้พวกลูกหลานจากทีมงานนครนาราบ่ได้เฮ็ดขี้ไล่นำบั้งไฟกือมาถวยพอบ่ได้ต้มดอกแท้ๆให้แถนนั่นนั่งคอย หางกะล็อกเรียบร้อยเตรียมตัวปล่อยสู่เวหาส่งเป็นสารเจรจาพญาแถนขอน้ำฝนในวันนี้ ฝนบ่ดีเมืองคนฮ้อน เข้าในหน้ากะแห้งเหี่ยว เที่ยวนบไหวอยู่ซุมือให้ฝนนั่นได้ลังลง ในมื้อนี้พวกลูกหลานจึงได้ตกลงสร้างนำบั้งไฟกือมาถวยพอ ขอให้ขึ้นที่ลี่ลำตัวดีอย่าลำดาบ ก้มกราบฐานเรียบร้อยข้าวนี่สิปล่อยไป ขอให้ทีมงานนครนาราขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้เยอะเยอะ จงโชคดีโชคหมาน นำฝนฟ้าลงมาให้พี่ให้น้องเมื่อนี้ท่วมฮอดบ้านได้ไหมสาธุ สาธุ สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไป